สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับอยากจะมาพูดถึงปัญหาปัญหาหนึ่งที่มีหลายๆคนเนี่ยมีปัญหากันนะครับซึ่งก็จะมีน้องๆหลายๆคนเนี่ยมาปรึกษาพี่โอมบ่อยๆนะครับนั่นก็คือเรื่องของความรู้สึกที่เรารู้สึกไม่สนุกกับการเขียนโค้ดนะครับ วันนี้ก็เลยอยากจะทำวิดีโอนี้ขึ้นมานะครับเพื่อมาปรับ mindset ให้กับหลายๆคนหน่อยนะครับเพราะว่ามันจำเป็นมากที่ทุกคนจะต้องเข้าใจเรื่องนี้นะครับซึ่งตรงเนี้ยมาพูดถึงปัญหาเลยนะครับก็คือปัญหาที่หลายคนเจอแล้วก็อยากจะรู้ว่าทำยังไงดีถ้าเกิดเรามีปัญหานี้อยู่นะครับปัญหานี้ก็คือบางคนเนี่ยคือไปฝึกฝนอะไรก็ตามใช่ไหมครับอย่างเช่นเราไปฝึกเรื่องที่มันอาจจะดูยากสำหรับเราตอนนี้ใช่ไหมและเรารู้สึกว่าเราไม่อยากฝึกเพราะว่ามันรู้สึกไม่สนุก คือพี่จะบอกว่าบางอย่างเนี่ยเราต้องเข้าใจว่าคือมันไม่จำเป็นต้องสนุกเสมอนะครับอย่างเช่นเรื่องการฝึกเขียนโค้ดเนี่ยมันต้องมีแน่นอนอันนี้พี่บอกเลยมันจะต้องมีบางคอนเซปต์บางเรื่องบางหัวข้อที่พอเราไปฝึกฝนเราไปเรียนรู้เนี่ยมันทำให้เรางง ทำให้เรารู้สึกแบบปวดหัวอะไรแบบนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็ทำให้เรารู้สึกไม่สนุกนะครับแต่นั่นแหละคือการเติบโตอันนี้พี่บอกเลยนะคือพี่จะบอกว่าสิ่งต่างๆที่มันทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราไม่สนุก มันคือการเติบโตมันคือกระบวนการหนึ่งที่มันจะทำให้เราเติบโตอันนี้อยากให้รู้ไว้เลยอยากให้เข้าใจไว้เลยนะครับอย่างตัวพี่เองเหมือนกันมีหลายเรื่องนะที่พี่รู้สึกว่ามันไม่สนุกหรืออาจจะเป็นเรื่องที่พี่รู้สึกว่าพี่ไม่อยากทำแต่พี่เข้าใจแล้วพี่เห็นว่าเฮ้ยมันเป็นเรื่องสำคัญนะ ถึงแม้ว่ามันจะไม่สนุกมันอาจจะดูไม่สนุกเราจะต้องทำมันเพราะว่ามันสำคัญกับชีวิตเรานะครับจริงๆมีหลายเรื่องนะอย่างเช่นเรื่องการเขียนโค้ดแต่ก่อนพี่ก็จะมีหลายเรื่องเลยที่พี่รู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่สนุกอะ เราก็เลยไม่อยากเรียนรู้แต่พอเอาเข้าจริงๆนะครับพอเราไปลองเปิดใจที่เราจะเรียนรู้มันเนี่ยเราก็พบว่าเฮ้ยพอเราไปลองทำเรื่องยากๆที่เราไม่เคยทำหรือว่าเรื่องที่เราไม่เคยรู้มาก่อนเรื่องที่เราเคยมีอคติกับมันอย่างเงี้ยเราเปิดใจแล้วเราลองทำมัน ตอนแรกมันอาจจะดูไม่สนุกหรอกแต่พอเริ่มทำไปสักพักหนึ่งนะฮะเราเริ่มค่อยๆเข้าใจมากขึ้นค่อยๆแบบเก็ตมากขึ้นเนี่ยมันก็จะเริ่มมีความสนุกเริ่มมีแรงจูงใจขึ้นมานะครับอันนี้อยากจะบอกเลยว่าคือถ้าใครที่แบบอย่างเช่นแบบมองว่ามันไม่ค่อยสนุกในเรื่องที่เรากำลังเรียนรู้อยู่หรือว่าขาดแรงจูงใจในเรื่องที่เรากำลังอยากจะทำเนี่ยลองทำดูก่อนนะครับเพราะว่าบางครั้งเนี่ยเราจะต้องทำก่อนแล้วเดี๋ยวไอ้แรงจูงใจหรือไอ้ความสนุกอะไรต่างๆเนี่ยมันจะเกิดขึ้นมาที่หลังนะครับแต่สิ่งที่ยากที่สุดคือการเริ่มต้นนี่แหละ ก็เลยอยากจะมาบอกทุกคนในวิดีโอนี้นะครับว่ามันเป็นเรื่องปกติถ้าเกิดว่าทุกคนไปเรียนรู้เรื่องอะไรแล้วรู้สึกแบบโอ้โหมันน่าเบื่อมันน่าเบื่อแล้วมันไม่สนุกมันไม่ได้รู้สึกตื่นเต้นมันไม่ได้รู้สึกแบบทำให้เรามีแรงกระตุ้นอะไรเงี้ยพี่เลยจะบอกว่าคือมันโอเคนะคืออีกอย่างหนึ่งพี่จะบอกว่าหลายคนเนี่ยคือเขาเรียกว่าเสพติดแรงกระตุ้นกันมากเกินไปยกตัวอย่างเช่น เรารู้สึกว่าวันเนี้ยเราอยากจะฝึกอะไรสักอย่างใช่ไหมแต่เราไม่มีแรงบันดาลใจ ทีเนี้ยวิธีแก้ที่หลายๆคนทำแล้วพี่เองเคยทำเหมือนกันในสมัยก่อนนะครับก็คือพี่ก็จะไปเปิดหาพวกคลิปแรงบันดาลใจดูให้แบบมันมีไฟขึ้นมาถูกไหมแต่มันก็แป๊บเดียวนะครับเนี่ยคือเราพยายามหาแรงกระตุ้น หาแบบแรงบันดาลใจแต่จริงๆแล้วเนี่ยคือพอพี่มาวันเนี้ยพี่ก็ได้เรียนรู้แล้วว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ได้ต้องจำเป็นต้องใช้เลยนะครับคือถ้าถามว่าเราจะทำยังไงให้เราสามารถทำสิ่งที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันแบบมันไม่ค่อยมีแรงกระตุ้นในเรื่องนั้นแต่เรามองเห็นว่ามันสำคัญกับเราสำคัญกับชีวิตเราและเรารู้ว่าเฮ้ยถ้าเราทำสิ่งเนี้ยมันจะทำให้เราเนี่ยพัฒนาตัวเองให้เก่งขึ้นให้ก้าวหน้าขึ้นชีวิตอะไรเงี้ยนะครับเราก็แค่ไปทำ โดยที่อย่าไปแบบมองหาแรงกระตุ้นเพราะว่าอย่างที่บอกว่าคนหลายคนในยุคเนี่ยคือเสพติดแบบพยายามหาแรงกระตุ้นพอเราทำอะไรไปเรื่อยๆแล้วมันหมดแรงกระตุ้นหรือหลายๆคนจะบอกว่าหมด passion อ่ะจริงๆเนี่ยพี่จะบอกว่า passion เนี่ยมันอยู่ตรงนั้นเสมอนะครับคือเรารู้อยู่แล้วว่าเอ้ยไอสิ่งเนี่ยเราชอบเพียงแค่ว่าพอเราทำไปนานๆทำไปสักพักหนึ่งเนี่ยอันเนี้ยพี่จะเข้าใจดีเพราะว่าพี่ทำอย่างเช่นพี่ทำ YouTube เขียนโค้ดสอนอะไรเงี้ยทำมานานมันจะมีช่วงหนึ่งพี่เคยรู้สึกว่าหมด passion ก็คือไม่มีแรงกระตุ้นนั่นแหละนะครับแต่ถามว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราก็ยังชอบอยู่เพียงแค่ว่าคือมันเหมือนเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเราเราก็รู้สึกว่าเอ้ยไม่ได้ตื่นเต้นอะไรกับมันนะครับเราก็ต้องเข้าใจมันว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเนี่ยเราก็ชอบมันแต่เพียงแค่ว่าพอเราทำไปนานๆเข้าเนี่ยแรงกระตุ้นมันอาจจะหายไปจริงๆเนี่ยถามว่าวิธีแก้มันมีไหมจริงๆก็มีนะครับมันแล้วแต่คนนะวิธีแก้ก็บางคนอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยสร้างแรงกระตุ้นโดยการแบบไปลองคิดหาวิธีทำเงินเพิ่มอะไรเงี้ยนะครับหรือจะเป็นวิธีไหนก็ตามแต่สำหรับพี่เนี่ยพี่จะใช้ความเข้าใจเป็นหลักนะว่ามันเป็นเรื่องปกติที่เวลาเราทำอะไรมานานๆเป็นระยะเวลาแบบเกิน5ปี10ปีอะไรเงี้ยมันไม่แปลกหรอกที่เราจะรู้สึกเฉยๆกับมันแต่คือเราก็ยังรักมันอยู่เรายังชอบมันอยู่เพียงแค่ว่าไอแรงกระตุ้นความตื่นเต้นที่มันเหมือนช่วงแรกเนี่ยมันไม่ได้มีแล้วนะครับก็แค่เข้าใจมันแค่นั้นเองนะครับก็เนี่ยเป็นวิดีโอที่อยากจะมาเปลี่ยน mindset ให้กับทุกคนนะครับคือไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามใครที่ จะฝึกเขียนโค้ดหรือทำอะไรก็ตามเนี่ยแล้วมีปัญหานี้อยู่ก็คือขาดแรงกระตุ้นก็อยากให้เข้าใจเหมือนกันนะครับว่ามันไม่แปลกมันเป็นเรื่องปกติที่เราทำอะไรมาสักพักหนึ่งอะแล้วมันจะไม่ได้รู้สึกตื่นเต้นเหมือนตอนแรกนะครับซึ่งตรงเนี้ยมีหลายคนเป็นกันเยอะก็เลยอยากจะมาทำวิดีโอนี้นะครับให้ทุกคนได้เข้าใจกันว่ามันเป็นเรื่องปกติธรรมชาติเลยนะครับก็นั่นแหละคือต้องเข้าใจมันนะครับแล้วก็แค่ทำต่อไปเพราะว่าจริงๆทุกคนรู้อยู่แล้วว่าเราชอบหรือไม่ชอบอะไรถูกไหมแล้วก็เรารู้อยู่แล้วว่าสิ่งไหนที่มันเป็นสิ่งสำคัญกับเรากับชีวิตเรานะครับเพียงแค่ เราก็ต้องเข้าใจมันแล้วก็ลงมือทำทำไปเรื่อยๆนะครับพัฒนาตัวเองฝึกฝนไปเรื่อยๆต่อให้เราอาจจะไม่ได้รู้สึกว่าเฮ้ยมันต้องมีแรงกระตุ้นหรืออะไรก็ตามอ่ะเพราะว่าพี่มองว่าถ้าเกิดเราใช้ชีวิตโดยพยายามตามหาแรงกระตุ้นตลอดเนี่ยมันไม่ค่อยมีประสิทธิภาพเท่าไหร่นะครับคือเราแค่รู้ว่ามันสำคัญกับเราแล้วมันจะทำให้เราก้าวหน้าได้มันเป็นสิ่งที่ดีอะไรเงี้ยเราก็แค่ไปลงมือทำนะครับคือมันจะไม่มีแรงกระตุ้นก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่ามันก็เป็นอารมณ์หนึ่งแรงกระตุ้น สังเกตไหมเวลาเรามีแรงกระตุ้นเนี่ยเราจะทำอะไรได้แบบง่ายมากถูกไหมก็คือเวลาเรามี motivation มีแรงบันดาลใจเนี่ยนะครับคือจริงๆมันเป็นเรื่องที่ดีนะไม่ได้บอกว่ามันเป็นเรื่องที่แย่นะครับ ใครที่สามารถสร้างแรงกระตุ้นให้ตัวเองได้สร้างแรงกระตุ้นในชีวิตตัวเองได้เนี่ยคือมันก็เป็นเรื่องที่ดีแต่พี่มองว่าลึกลงไปมากกว่านั้นเนี่ยมันก็คือความเข้าใจว่าถ้าเกิดว่าวันเนี้ยเราไม่ได้มีแรงกระตุ้นในการทำสิ่งต่างๆสิ่งที่เราชอบทำหรือว่าที่มันเคยทำให้เราตื่นเต้นเหมือนตอนแรกเนี่ยคือพี่ก็มองว่ามันก็เป็นเรื่องที่โอเคคือมันเป็นเรื่องธรรมชาติอย่างที่บอกนะครับว่าถ้าเราทำอะไรมานานๆเนี่ยมันอาจจะหายไปไม่ได้ตื่นเต้นเหมือนช่วงแรกคือพี่จะบอกว่ามันไม่ได้เป็นอะไรเลยเนี่ยอย่างพี่ทำช่องนี้หรือว่าสอนเขียนโค้ดฝึกเขียนโค้ดอะไรมาเนี่ยทุกวันเนี่ยพี่ก็ไม่ได้รู้สึกตื่นเต้นเหมือนตอนแรกนะอาจจะมีบ้างแบบมันเป็นเรื่องที่แบบใหม่ๆทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากเรียนรู้หรืออะไรเงี้ยแต่นั่นแหละพอผ่านไปสักพักหนึ่งมันก็เหมือนเดิมแล้วก็เหมือนจะหมดไฟหมด passion อะไรแต่จริงๆแล้วเพียงแค่มันขาดแรงกระตุ้นนั่นเองนะครับซึ่งอันเนี้ยก็ขึ้นอยู่กับแต่ละคนนะครับว่าทุกคนจะสร้างแรงกระตุ้นให้กับตัวเองได้ยังไงนะครับแต่สำหรับพี่ก็คือมันไม่เป็นไรถ้าเราไม่ได้มีแรงกระตุ้นในการทำสิ่งเนี้ยก็ไม่เป็นไรเราก็แค่ทำเหมือนเดิมมีวินัยกับตัวเองฝึกฝนพัฒนาตัวเองเหมือนเดิมนะครับคือเอาง่ายๆว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันก็กลับมาเรื่องของวินัยนะครับวินัยเนี่ยก็คือจะเป็นตัวที่ทำให้เราทำสิ่งนั้นโดยที่เราไม่ต้องมี motivation ไม่ต้องมี passion อะไรมากก็ได้เพียงแค่เราใช้ปัญญาในความเข้าใจว่าเฮ้ยสิ่งเนี้ยมันสำคัญและเราก็แค่ไปลงมือทำนะครับถ้าเราสามารถฝึกตัวเองให้ทำแบบนี้ได้เนี่ยเราจะมีประสิทธิภาพมากเลยเรียกง่ายๆว่าเราจะ productive ขึ้นมากนะครับนะครับแต่ก็นั่นแหละคือไม่ใช่ทำงานอย่างเดียวไม่ได้พักผ่อนไม่ได้มีเวลาดูแลตัวเองนะครับอันนี้ก็ไม่ใช่นะอันนี้เราก็ balance ให้มันดีนะครับแต่ละคนมันก็ไม่เหมือนกันแต่สรุปนะฮะก็คือมันไม่ใช่เรื่องแปลกไม่ใช่เรื่องที่มันต้องไปรู้สึกแย่ว่าเฮ้ยทำไมเราทำสิ่งเนี้ยอย่างเช่นเราฝึกเขียนโค้ดแล้วทำไมเราไม่มีแรงกระตุ้นเหมือนช่วงแรกๆมันเป็นเรื่องธรรมชาตินะครับเพราะคนเราเวลาทำอะไรมานานๆเนี่ยแรงกระตุ้นเนี่ยมันก็อาจจะลดน้อยไปนะครับแต่มันก็ไม่เป็นไรเพียงแค่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเรารักมันเราชอบสิ่งเนี้ยเราก็ทำไปเรื่อยๆพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับผมโอเคนะฮะก็นี่แหละนะครับเป็นสิ่งที่อยากจะมาพูดให้กับทุกคนได้เข้าใจนะครับเผื่อว่ามีใคร มีปัญหานี้อยู่ไปเรียนรู้อะไรแล้วแบบมันหมด passion ขาดแรงกระตุ้นเนี่ยอย่าไปตามหามันเยอะคืออย่าใช้ชีวิตพึ่งพามันมากนะครับไอ้พวกแรงกระตุ้นหรือว่าแรงบันดาลใจอะไรพวกเนี้ยเพราะว่ามันเหมือนมันไม่ทำให้เรามีอิสรภาพในการทำสิ่งต่างๆนะครับเพราะว่าเวลาเราจะทำอะไรเนี่ยเราก็ต้องไปตามหาใช่ป่ะ ไปพยายามสร้างแรงกระตุ้นให้ตัวเองทั้งที่จริงแล้วเนี่ยเราแค่นั่งลงแล้วก็ลงมือทำแค่นั้นเองนะครับแล้วเดี๋ยวไอ้พวกแรงกระตุ้นอะไรพวกเนี้ยจริงๆมันจะมาเองนะ ตอนแรกมันอาจจะยังไม่มีหรอกแต่ถ้าเราไปนั่งทำโดยที่ทำทั้งที่ไม่ได้มีความรู้สึกว่ามีแรงกระตุ้นหรืออะไรเงี้ยเราลองไปทำแล้วเดี๋ยวมันจะมีแรงจูงใจมีแรงกระตุ้นขึ้นมาเองนะครับเพราะว่าอะไรรู้ไหมพอคนเราอ่ะเวลามันลงมือทำเนี่ยมันจะเกิดความภาคภูมิใจในตัวเองแล้วมันจะเกิดแรงจูงใจเกิดแรงกระตุ้นขึ้นมาเองนะครับโอเคนะก็หวังว่าวิดีโอนี้นะครับจะเป็นประโยชน์ให้กับทุกคนนะครับหากชอบวิดีโอนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับแล้วรอติดตามชมวิดีโอตอนต่อไปนะครับและเจอกันวิดีโอหน้าครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ สำหรับใครนะครับที่อยากจะเป็นกำลังใจและอยากจะ support นะครับให้จารย์โอมเนี่ยได้ผลิตคอนเทนต์เนื้อหาดีๆแบบนี้นะครับทุกคนก็สามารถสมัครเป็นสมาชิกช่องได้นะครับเพียงเดือนละ35 บาทเท่านั้นนะครับก็จะเป็นส่วนช่วยเหลือเป็นกำลังใจให้กับจารย์โอมได้นะครับผมก็หวังว่าทุกคนนะครับจะได้ประโยชน์ดีๆจากคอนเทนต์ที่จารย์โอมสร้างให้ทุกคนได้เรียนรู้กันนะครับผมแล้วเจอกันครับ